สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 5 มิถุนายน 64 แนวโน้มราคาทองคำ วิเคราะห์ทองคำ ปัจจัยทองคำมาอัปเดตรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตข่าวสารราคาทองคำ วิเคราะห์ทองคำ และแนวโน้มราคาทองคำกันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้สมาคมค้าทองคำได้ปิดตลาดไปที่ทองคำโลกระดับ 1,869 เหรียญต่อออนซ์ ส่งผลให้ราคาทองคำทั้งวันนั้นปรับลดลงถึง 300 บาทครับ ราคาทองคำแท่งรับซื้อที่ 27,550 บาท ขายออกที่ 27,650 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 27,060 บาท และขายออกที่ 28,150 บาทครับ ทองรูปพรรณ 99.99% รับซื้อที่ 28,046 บาทนะครับ ในส่วนของเมื่อวาน ราคาทองปรับลดลงแรงสู่ระดับต่ำสุดที่ 1,856 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งนับว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ภายหลังการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาออกมาอย่างแข็งแกร่ง ขณะที่ช่วงบ่ายมีแรงเทซื้อขายเข้ามา อย่างไรก็ตามยังต้องติดตามความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนที่อาจส่งผลต่อความตึงเครียด โดยประธานาธิบดีโจไบเดนได้ลงนามคำสั่งห้ามบริษัทจีน 59 แห่งลงทุนในสหรัฐ ห้ามเข้าลงทุนในสหรัฐ และแผนงบประมาณรายจ่ายสำหรับปีงบประมาณ 2565 ซึ่งจะเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคมปีนี้ ซึ่งได้ยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับภาษีครั้งใหม่ ด้วยการยกเลิกแผนการปรับขึ้นภาษีเงินได้นิติบุคคลในอัตราสูงสุดที่ 28% และจะแทนที่ด้วยการกำหนดภาษีขั้นต่ำสำหรับนิติบุคคลที่ระดับ 15% เพื่อให้สมาชิกพรรครีพับกันตกลงสนับสนุนโครงการใช้จ่ายด้านโครงการพื้นฐานวงเงินอย่างน้อย 1 ล้านล้านดอลลาร์ครับ ในส่วนสิ่งที่ต้องน่าติดตามก็เป็นในส่วนการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกา ในการจ้างงานสหรัฐที่ออกมาแตกต่างจากตลาดที่คาดไว้มาก จะทำให้ราคาทองคำผันผวน ซึ่งตลาดคาดการจ้างงานจะเพิ่มขึ้นที่ 645,000 ตำแหน่ง หลังจากที่เดือนเมษายน ตัวเลขการจ้างงานออกมาต่ำกว่าตลาดที่คาดไว้มาก ส่วนอัตราการว่างงานเดือนพฤษภาคม ตลาดคาดว่าจะลดลงที่ 5.9% จากระดับที่ 6.1% ในเดือนเมษายน นอกจากนี้ติดตามการแถลงการของประธานเฟดครับ แนวโน้มราคาทองคำผันผวนตามการจ้างงานภาคการเกษตรของสหรัฐอเมริกา โดยทองคำมีแนวต้านที่ 1,880 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,890 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่มีแนวรับที่ 1,855 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และแนวรับถัดไปอยู่ที่ 845 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ราคาทองคำโลกก็ปรับลดลงที่ 0.1% ภาพรวมทองคำปรับลดลง 1.7% ในรายสัปดาห์ครับ สัญญาการซื้อขายทองคำปรับลดลงที่ 0.1% ดัชนีแข็งค่ามากสุด 3 สัปดาห์เมื่อเปรียบเทียบกับสกุลเงินอื่น พร้อมทั้งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปี ปรับเพิ่มขึ้นที่ 1.63% ครับ นักลงทุนและนักวิเคราะห์ต่างมองว่าทิศทางทองคำก็ยังสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้อีก แต่ตอนนี้ราคาทองปรับฐานลดลงนะครับ จากแรงเทขายและปัจจัยอื่นๆ ก็ต้องมาลุ้นและคอยติดตามกันว่า ทิศทางทองคำนั้นจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ หรือจะร่วงต่อนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาทองคำท่านสามารถคอมเมนต์และพูดคุยทักถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และคอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา วันนี้เราก็มาจับตาติดตามสถานการณ์ทองคำและรออัปเดตในช่วงเปิดตลาดอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ
กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ